มีหลายท่านสอบถามมานะครับว่าตัวพุกตะปูเนี่ยเราสามารถที่จะเอาออกได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเอาพุกตะปูออกนะครับ อย่างที่หลายท่านทราบแล้วว่าตัวพุกตะปูมันใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่เราเจาะรูหย่อนพุกแล้วก็ตี ตัวตะปูลงไปตัวพุกมันก็จะทำงานยึดติดได้แน่นเลยนะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมใช้งานมาเป็นเดือนแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวพุกเนี่ยไม่เป็นสนิมเลยนะ เพราะตัวนี้จะทำมาจากวัสดุที่เป็นสแตนเลสนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้งานได้ การเอาพุกตะปูออกโดยที่เรายังสามารถจะใช้พุกตะปูซ้ำได้เนี่ยนะครับ วิธีการให้เราหาเป็นค้อนหรือว่าเป็นชะแลงอะไรก็ได้นะไปงัดบริเวณใต้หมุดของตะปูนะครับ แล้วก็งัดตัวตะปูเนี่ยให้ขึ้นมาก่อน จากนั้นเมื่อตะปูขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะงัดบริเวณใต้ฐานของตัวน็อตนะครับ ที่มันจะมีแหวนอยู่เนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่เราต้องงัดตะปูตรงนี้ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะทำให้ตัวตะปูนะครับ มันไม่ไปดันตัวพุกด้านใต้ครับบานออก แล้วเราจะสามารถงัดตัวพุกตะปูเนี่ยออกมาได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกจริงๆวิธีการเอาออกเนี่ยก็มีอีกหลายวิธีนะครับ ซึ่งผมเคยสาธิตเป็นวิธีการตัดนะครับบนหัวของตัวน็อตเลย ซึ่งวิธีนั้นจะง่ายแต่ว่าจะไม่สามารถเอาตัวพุกตะปูกลับมาใช้งานซ้ำได้ แต่ลักษณะที่เอาออกแบบนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะเอาตัวพุกตะปูเนี่ยไปใช้งานซ้ำต่อได้นะครับ ในหน้างานอื่นๆได้นะ ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะ เผื่อท่านใดใช้งานพุกตะปูแล้วอยากจะเอาพุกตะปูออกมาใช้งานซ้ำได้ก็ให้ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ